ก็ร่วมงานกับช่องวันครั้งแรกเลย เรื่องที่ช่องวันติดต่อไปครั้งแรกอ่ะคือเรายังไม่ได้เลือกบทนั้นนะคะใช่แต่พอวันนี้มามาเจอบทเรื่องนี้เราอยากเล่นเพราะมินรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แต่ว่าก็จะมีความแบบ นำสมัยส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะก็ร่วมงานกับช่องวันครั้งแรกเลยจริงๆจริงๆตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็มี มีบท ค่อนข้างให้ดูหลายบทเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นมันก็เรื่องที่ช่องวันติดต่อไปครั้งแรกอ่ะมันเป็นคือเรายังไม่ได้เลือกบทนั้นนะคะใช่แต่พอวันนี้มามาเจอบทเรื่องนี้เราอยากเล่นเพราะมินรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ ใช่มันแบบมันจะค่อนข้างกึ่งกึ่งซีรีส์นิดนึงอะค่ะมันเป็นละครกึ่งซีรีส์จะซีรีส์มากก็ไม่ได้เพราะว่า คนดูช่องวันก็ยังมีความแบบละครอยู่ใช่แต่ว่าก็จะมีความแบบ นำสมัยส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
การทำงาน
อันนี้กลับมารับในรอบกี่ปีอะ
จริงๆมินพยายามรับทุกปีใช่แต่ว่ามีมีปีที่แล้วที่มันเหลื่อมไปปีครึ่งแค่นั้นเองใช่มันเลยดูเหมือนนานแต่จริงๆอะรับทุกปีค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็จะมีเล่นกับวินใช่ไหม ใช่ค่ะ
การทำงานมันต่างกันเยอะไหมคะพอแต่ละช่องเขาจะมีแบบ การทำงานที่มันเหมือนหรือไม่เหมือน
มินว่าวิธีทำงานอะเหมือนกันแต่ว่าผู้คนก็จะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบ้านวันก็จะเป็นบ้านที่แบบอย่างฟิล์มเงี้ยร่วมงานกันครั้งแรกแต่คือเขาน่ารักมาก เป็นพระเอกที่มินรู้สึกว่าแบบ มินถามเขาว่าทำไมทำไมฟิล์มไม่เหมือนพระเอกเลยอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มมีความ ไม่หยิ่งมีความน่ารักมีความแบบกันเองอะไรอะทำให้เราเข้ากันได้ง่ายแล้วก็มีมีความเป็นมืออาชีพมากค่ะเลยแบบเล่นง่าย
ภาพแรก ภาพแรกก่อนร่วมงานเรามองฟิล์มฟิล์มยังไงเขาจะต้องเป็นยังไง
คือภาพแรกอะตอนที่เรามาสารภาพกันอะต่างคนต่างมองว่ากันและกันหยิ่งอ่าคือแบบหุยมินต้องมาแบบพญาแน่เลยส่วนมินก็แบบฟิล์มต้องมาแนวพระเอกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ของช่องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้ติงตองทั้งคู่คือเข้ากันได้ดีตั้งแต่วันแรกเลยค่ะแล้วก็ คือเหมือนเริ่มเริ่มเปิดมันเปิดเปิดกับเปิดอะมันเจอกันมันก็เลยทำให้เหมือนเคมีมันเข้ากันง่ายอะค่ะใช่คุยกันรู้เรื่องเข้ากันก็เวลาอยู่ในบทก็จะแบบช่วยเสริมกันได้ดีมากๆเลยค่ะ
เราก็ได้ได้ติดตามผลงานของพี่ฟิล์มเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้มินไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ติดตามพี่ฟิล์มเยอะมากนะค่ะแต่ว่าก็จะเห็นรูปแล้วก็ ไอ จี มากกว่าอะไรเงี้ยจะไม่ได้ตามผลงานแต่จะตามตัวเขาอะใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลย
เขามีเสน่ห์ตรงไหนทำให้เราถึงว่าเอ่อตามไอจีเขาไปส่องเขา
ตอนแรกไม่รู้จักแต่ว่าแบบเหมือนกับช่วงนั้นมีมีทีมเราเป็นแฟนคลับเขามั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือน รู้จักเพราะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนเริ่มรู้จัก น้องๆใหม่ๆขึ้นมาหลายคนอะไรเงี้ยเราก็จะตามอยู่หลายคนเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะแบบไปออกงานแล้วไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะพยายามที่จะรู้จักทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเผื่อมีอะไรก็ ดี เอ็ม คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้
คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงเหรอ จริงๆ นักแสดงก็ต้องอยากเล่นละครแล้วให้ผู้คนชอบเนาะ แต่สำหรับมินก็คือเข้ามาเล่นเรื่องเนี้ย มินได้พัฒนาทั้งการแสดงจากพี่เหมียวแล้วก็พี่ปุ้ยด้วย เป็นอีกเลเวลหนึ่งของการแสดง คือแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะถูกสอนมาว่า ต้องเล่นแบบ method acting เออแบบลงจากรถมาต้องเป็นตัวนั้นเลยเคยได้ยินไหมคะ เออแต่พอมาเล่นกับพี่เหมียวอ่ะพี่เหมียวไม่ให้เล่นแบบนั้นนะคะ พี่เหมียวให้เล่นแบบว่าเหมือนแบบเก็บพลังแล้วปล่อย เก็บพลังแล้วปล่อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่การที่เราเหมือนอยู่ในตัวตัวนั้นตลอดแล้วแล้วมันเหนื่อยแล้วมันล้าแล้วมันทำให้คนรอบๆ ก็งงด้วยว่าเราเป็นอะไร <laughs> ลองคิดภาพเราอยู่ในกองแล้วเราเครียดร้องไห้อย่างเงี้ยหรือแบบทะมึนอยู่ตลอดเวลาคนก็อาจจะไม่เข้าใจ
อ่า
อาจจะเข้าใจว่านั่นเป็นมินแต่จริงๆคือนั่นเป็นตัวละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่จริงๆอันนั้นอ่ะมันคือ method acting ซึ่งอย่างฮอลลีวูดเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วเออในไทยในเชิงการ acting ใหม่เราก็ไม่ค่อยทำกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหมือนอย่างเวลาตอนที่มินเล่นเริ่มเรื่องค่ะ มันจะมีช่วงที่ร้องไห้แล้วหยุดร้องไม่ได้
อ่า
ก็พี่เหมียวก็เดินมาแล้วบอกว่า ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ คือเราเล่นอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่ามันแบบมันคือเทพแห่งการแสดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอผู้ใหญ่สอนมาแบบนั้นถูกไหมคะ แล้วเราก็ฝึกตัวเองมาแบบนั้น แต่พอพี่เหมียวให้ฝึกใหม่อ่ะ หุยเหมือนเราค้นพบขุมพลังงานใหม่อ่ะ แล้วมันแข็งแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยอ่ะ มันมันเหมือนแบบเก็บปล่อย เก็บปล่อยอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่เคยเจอพลังงานระดับนี้อยู่ในร่างกายเราอะแล้วพอเล่นออกมาแล้วมัน ที่ว่า inner แรงแล้วอะเรื่องนี้แรงที่สุดเลยค่ะเออเรื่องนี้คือพลังเยอะที่สุดแล้วก็แรงเยอะที่สุดในการเล่น
กลายกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยเราค้นพบเทคนิคการเล่นละครการเป็นนักแสดงใหม่
ใช่ คือใช่ค่ะ คือสำหรับมินเรื่องเนี้ยมินคุ้มมากเลย คือมินมาเล่นเรื่องเนี้ยทั้งเจอคนที่เก่ง คือบ้านวันเป็นบ้านที่มินชื่นชมอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นบ้านมินเคยร่วมงานกับพี่บอยในละครเวทีของพี่บี้สุกฤษฎิ์อะค่ะ นานมาแล้ว แล้วมินก็ชื่นชมว่าแบบเออบ้านนี้เก่งเรื่องการแสดงมากเลย แล้วมินก็แบบ แล้วมินก็เป็นคนที่มี passion ด้านการแสดงมาก เอออาจจะไม่ได้ชอบร้องเพลงหรือเดินแบบอะแต่ว่าชอบละครมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็ศึกษาเรื่องนี้มาตลอด แล้วพอได้ร่วมงานด้วยอะโอ้โหแบบ คือคือขนลุกเลยอะวันแรก ๆก็คือแบบไม่ผิดหวังจริง ๆ ที่ตัดสินใจเล่นเรื่องนี้อะค่ะ